อย่างดีใจมากนะครับ น้องปลาวาฬออกสู่โลกกว้างเป็นครั้งแรกนะครับ หลังจากคลอดได้ 20 วันนะครับผม มาเล่นป่าแล้วเที่ยวป่าแล้วนะครับ อยู่กับธรรมชาติแล้ว เป็นครั้งแรกที่ลืมตาดูโลกออกมานะครับ น้องคลอดได้ 20 กว่าวันแล้วนะครับ ออกเที่ยวแล้ว มากับพี่เลี้ยงนะครับ ออกมาเที่ยวกับแม่แล้ว <laughs> ดีใจมากนะครับ เหมือนจะชอบ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ครับ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ อยู่กับน้องปลาวาฬนะครับ น้องปลาวาฬน้องร่มเย็น น้องกล้วยน้ำว้านะครับ พี่เลี้ยงทั้งสอง พาเดินเที่ยวเล่นสัก 30 นาทีนะครับ ดูจะชอบใจมากนะครับ ไม่ได้อยู่ที่เดิมๆ <laughs> นี่ครับ ยิ้มแป้นเลยนะครับ ดูดีใจมาก เข้าแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ อยู่กับภูเขา อยู่กับบรรยากาศดีๆนะครับ อันนี้คุณแม่และพี่เลี้ยงพาออกเที่ยวนะครับ น้องปลาวาฬเป็นครั้งแรกที่ลืมตาดูโลกออกมา ได้ชมป่านะครับ วิ่งเลยนะครับ ดีใจมาก นี่ครับ ได้ออกเที่ยวแล้วนะครับผม ให้ได้ศึกษาธรรมชาตินะครับ ครับ ได้ออกมาดีดเลยนะครับ วิ่งเล่นเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตาม กด Subscribe นะครับผม ธรรมชาติของน้องช้างนะครับ คือปล่อยให้เข้าธรรมชาติได้เร็วก็ น้องก็ปรับตัวได้เร็วนะครับผม ดูท่าทางน้องดีใจมากนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับผม กดติดตาม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ